สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของชาวราศีเมษนะคะ ลัคนาเมษในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคม ถึงวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ ความรักชาวราศีเมษนะคะ ตามหน้าไพ่แม่หมอได้เปิดไพ่ไว้แล้วนะคะ เพราะว่ามีการอัดคลิป2ครั้งเนาะทำให้ไพ่ออกมาแล้วนะคะ ตอนแรกนะคะ การอ่านจะเน้นความรู้สึกและก็ เน้นความพลังงานรอบตัวนะตอนนี้นะคะสำหรับชาวเมษแล้วก็ช่วงต่อไปก็เป็นความรู้สึกของเขาของเรานะคะ แล้วก็คนโสดของชาวราศีเมษ ความรักชาวราศีเมษนะคะ มีไพ่ราชินีเหรียญ นะคะ ราชินีเหรียญ เป็นไพ่หลักตอนนี้คุณอาจจะมีความรักที่ต้องคิดพิจารณาเนาะมีเรื่องให้คิดพิจารณานะคะ อาจจะมีคนเข้ามาในช่วงนี้ในเดือนกุมภาพันธ์ชาวเมษมีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์มีคน เก้าถ้วยเนาะมีคนเข้ามาสื่อสารมาคุยทำให้เรามีตัวเลือกก็ได้นะคะ ช่วงนี้ก็เนื้อหอมน่าดูเหมือนกันนะ <laughs> ชาวเมษนะคะ แล้วก็มีไพ่10ถ้วยด้วยนะคะ10ถ้วยก็คือเรื่องของความรัก ความสำเร็จเรื่องของความรักเนาะ ครอบครัวนะคะ การลงตัวการเลือก ค้นหาใครสักคนที่ใช่สำหรับชาวราศีเมษ ช่วงนี้ไพ่นี้อาจจะเป็นของคนโสดหรือว่าคนกำลังคบคุยกันอยู่ก็ได้นะคะ ราชินีเหรียญนะคะ มีไพ่เดวิลเข้ามายังมีความสับสนอยู่นะคะ ยังมีความสับสน ยังมีความรู้สึกว่ายังไม่แน่นอน ยังไม่แน่ชัดนะ ยังมีความรู้สึกที่ว่า เกิดความลังเลยังไม่ชัดเจนกับคนที่เข้ามานะคะ กับคนที่เข้ามา ไพ่8ถ้วย คุณมีความรู้สึกว่ามันยัง ไม่เป็นอย่างที่คุณคิดเท่าไหร่ ความรู้สึกของชาวเมษตอนนี้มีคนเข้ามา มีคนหยิบยื่นความสัมพันธ์ดีๆเนาะ ในช่วงนี้อาจจะค่อนข้างมาก หรือคนที่กำลังคบคุยอยู่ตอนนี้นะคะก็ได้ แต่มีไพ่เดวิลแล้วก็ไพ่8ถ้วยเข้ามาทำให้เหมือนยังมีความไม่แน่ใจ ความไม่ชัดเจน ถ้าพูดถึงคนโสด คุณยังลังเลอยู่8ถ้วยยังดูอยู่ ยังมีตัวเลือกอยู่แล้วกันนะคะ ยังไม่สามารถที่จะเลือกใครได้ แต่ว่ากำลังดูอยู่ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่นะ แต่กำลังที่จะเรียนรู้นะคะ ต้องการความชัดเจนมากกว่า ยังให้คำตอบกับตัวเองไม่ได้ ไพ่เอ็มเพรสเข้ามาค่อนข้างจะโชคดีนะคะ ช่วงนี้เนาะ เนื้อหอมนะคะ หรือว่าเป็นผู้หญิงที่ หรือกำลังพบคนที่ใช่อยู่ในใจด้วยหรือเปล่า บางท่านนะมีคนเข้ามานะคะบางท่านมีคนเข้ามาแต่กำลังดูไปก่อนใจยังเปิดกว้างอยู่แต่ยังไม่สามารถเลือกได้ ในขณะเดียวกันชาวเมษบางท่านอาจจะเจอคนที่ใช่แล้วล่ะแต่ก็ไม่กล้าที่จะบอกเขา ยังไม่กล้าที่จะทำอะไร ไพ่ Hermit เข้ามานะคะเป็นไพ่ของการไต่ตองพิจารณา ยังอยู่ในมุมของตัวเองอยู่ยังเลือกที่จะอยู่ ด้วยตัวเอง อยู่อย่างสันโดษอยู่อย่างนิ่งๆไปก่อนนะคะสำหรับคนโสดที่มีคนเข้ามาจีบ หรือมีคนสานความสัมพันธ์ แต่สำหรับบางท่านอาจเจอคนที่ใช่ในณเวลานี้ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้ยังไม่กล้าที่จะบอกเขาเก็บความรู้สึกได้นะคะเก็บความรู้สึกของตัวเองไว้อยู่ สำหรับชาวเมษนะคะ ในบางท่านนะก็ตั้งหน้าตั้งตาเนาะที่จะ ทำงานอยู่ในมุมของตัวเองยังเลือกคัดสรรอยู่นะแต่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะแต่มีความรู้สึกเก็บความรู้สึกได้ดีในช่วงนี้นะคะอยู่ในมุมของตัวเองกำลังหาคำตอบให้กับตัวเองนะกับความเป็นไป ณตอนนี้มีคนเข้ามาพูดคุยมีคนเจรจาอยู่แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเลือกได้ ยังมีสิ่งที่รู้สึกว่ายังขัดไปหรือว่ายังขาดไป ไพ่เดวิลนะคะแล้วก็มีไพ่3 7 7 ทุ7ไม้เท้าเนาะ Seven of Wands นะคะ7ไม้เท้า คุณกำลังค้นหาในสิ่งที่ลังเลหาคำตอบให้กับตัวเองว่าจะทำอย่างไร แน่นอนนะคะในบางท่านเนาะ ในบางครั้งอาจจะเจอคนที่ใช่ นะคะเป็นคนโรแมนติกนะเป็นคนที่เอาใจเก่งในบางท่านอาจจะเจอคนที่ค่อนข้างตรงเถียงตรงนะคะเป็นคนที่เด็ดขาดเนาะแต่ก็ค่อนข้างที่จะขยันขันแข็งหาเงินหาทองนะดังนั้นทั้งหญิงและชายชาวเมษนะคะคุณมีเกณฑ์ที่กำลังอยู่ในช่วงที่กำลังตัดสินใจ กำลังที่จะ ค้นหาคนที่ใช่จริงๆหรือเข้ามามากกว่าหนึ่งคน ทำให้อยู่ในช่วงที่กำลังตัดสินใจและกำลัง หาคำตอบไม่ได้ยังขอเวลาไป สักหน่อย นะคะ คราวนี้เราไปดูต่อนะคะ คราวนี้เรามาดูช่วงที่สอง คนที่เราลังเลอยู่นะตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง คนที่เรากำลังลังเลหรือว่าคนที่อยู่ในใจของชาวเมษอยู่นะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้าง แม่หมอแบ่งไพ่เป็น2ชุดเช่นเดิม คนที่เราอยู่ในใจหรือว่า ยังลังเลอยู่นะตอนนี้ เขาคิดอย่างไรบ้างนะ เรามาดูหน้าไพ่ค่ะ แม่หมอแบ่งไพ่เหมือนเดิมนะคะ ด้านบนเป็นเขาคนนั้นของชาวเมษ ด้านล่างคือชาวเมษเอง ความรู้สึกของคุณตอนนี้เป็นอย่างไร และเขาคนนั้นเป็นอย่างไรนะคะ คนที่ชาวเมษกำลังคบคุยอยู่ หรือตอนนี้กำลัง ดูใจอยู่ นะ หรือว่า ความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรเนาะ ด้านล่าง ราชินีถ้วย คุณค่อนข้างคิดเยอะอยู่แล้วราชินีถ้วย 7 ดาบ 8 ดาบ ไพ่ไม้เท้า ไพ่หลายสิ่งหลายอย่าง ชาวเมษมีความรู้สึกคับขัน มีไพ่ถ้วย ไพ่ดาบ และก็ไพ่ไม้เท้า เหมือนกับว่า มีบางสิ่งบางอย่างกดดันอยู่ คุณพยายามหาคำตอบให้กับตัวเอง คุณพยายามที่จะ มีพลังงานที่คิดบวก หรือว่าต้องการที่จะ ให้คำตอบกับตัวเอง เพื่อที่จะสานต่อความสัมพันธ์นี้ ชาวเมษบางท่านน่ะเจออะไรที่รู้สึกคับขันกับความรู้สึกณตอนนี้แบบเหมือนกับว่า เขาอาจจะเป็นคนที่ เราอาจจะทนุถนอมน้ำใจเขาโดยที่เขาอาจจะ เป็นคนเชื่อมั่นตัวเอง มากเกินไปก็ได้นะคะแล้วเราพยายามที่จะบางครั้งเราก็อยากจะหลบจะหนีไปเนาะอยากจะจุดเพียงแค่นี้แล้วเดินจากไปหรือว่าต้องการพลังงานที่ดีมากกว่านี้อยากจะออกจากตรงนี้แต่มันออกไม่ได้ นะคะพยายามหาคำตอบให้กับตัวเองพยายามที่จะเคลียร์ปัญหาให้กับตัวเองนะคะเดอะซันในความรู้สึกของชาวเมษ ส่วนเขาคนนั้น เป็นไพ่6ถ้วยค่ะ6ถ้วย5ดาบแน่นอนนะเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองแต่ก็เป็นคนที่จิตใจดีคอยช่วยเหลือเราเขาก็มี8ดาบเหมือนกันเขาพยายามที่จะปรับเข้าหาเรา8ดาบเราก็มี8ดาบต่างคนต่างพยายามที่จะ ต่างคนต่างอาจจะมีปัญหาที่ตรึง อยู่ในใจ เขาก็พยายามที่จะเป็นแทมแรนนะคะพยายามที่จะปรับความเข้าใจสำหรับเราเราพยายามที่จะหาคำตอบเราจะวางหรือทิ้งหรือเลิกราหรือจบกันเพียงนี้มันก็ยังทำใจยากอยู่นะ สำหรับคู่กรณีชาวเมษที่สำหรับคู่บางคู่ของชาวเมษที่กำลังมีปัญหานะตอนนี้ก็ได้นะคะชุดที่2เหมือน ความรักยัง ต้องการเวลาต้องการความเข้าใจมากกว่านี้หรือ เห็นอกเห็นใจกันมากกว่านี้ เขามีความรู้สึกที่ดีกับเราเขามีไพ่8ไม้เท้านะคะขออภัยค่ะ9ไม้เท้าเนาะ Nine of Wands นะคะ9ไม้เท้าแล้วก็4เหรียญ หลายสิ่งหลายอย่างงานเงินเข้ามาประเดประดังไปหมดแล้วก็เรื่องของ งานที่ค่อนข้างเยอะจนบางครั้งอาจจะไม่มีเวลาให้เราเลยก็ได้ นะคะเขาพยายามที่จะให้เวลากับเราพยายามที่จะคุยกับเราพยายามที่จะทำให้ความรักเนี่ยประนีประนอมนะคะเขาไม่อยากทิ้งเราหรือว่าเขาไม่อยากที่จะ เลิกรานะคะหรือว่าหยุดความสัมพันธ์เหมือนกัน แต่สำหรับเราเราก็มี8ดาบเหมือนกันเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้สนใจเราเลยเราพยายามดูแลเทคแคร์เขามาโดยตลอดแต่เขาก็อาจจะ บางทีเราก็อยากจะถอยไม่มีเวลาให้เราหรือว่าความรู้สึกมันจูนหากันยากเหลือเกินสำหรับชาวเมษที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ในช่วงเวลานี้นะคะ แต่เราก็พยายามที่จะหาคำตอบให้ตัวเองอยากจะหลุดจากจะลอยจากตรงนี้ คุณสองคนนะคะเขามีค่อนข้างนี่แหละงานหนักนะคะเขาก็ไม่ทิ้งความสัมพันธ์เขาก็ไม่ทิ้ง การคุยหรือว่ายังรักษาเวลาให้กันและกันเขาพยายามที่จะดูแลเขาพยายามที่จะอยากบอกว่าเนี่ยมีไพ่6ถ้วยเข้ามานะคะไพ่ของความรู้สึกดีๆมีให้เราอยู่เสมอแต่เรารู้สึกว่าเราก็ถือถ้วยของเราเช่นเดียวกันถือถ้วยนะคะเก็บความรู้สึกของตัวเองหมุนไปหมุนมาคิดนั่นคิดนี่บางทีก็อยากจะถอยบางทีเขาไม่ได้สนใจเรางอแงนิดนึงนะสำหรับชาวเมษนะคะแต่สำหรับเขานี่เหมือนกับว่าเขา นะก็ ฉันอาจจะเหนื่อยมากเลยนะในเรื่องงานเรื่องของ ความรับผิดชอบหลายๆอย่างบางท่านอาจจะมี ดูเป็น ระดับที่ต้องดูแลคนมากมายด้วยนะคะจนไม่มีเวลาดังนั้นความสัมพันธ์ของคุณยังอยู่ที่ Temperance นะคะสอง Temperance เนาะแล้วก็ไพ่ Magician เนี่ยพยายามจูนเข้าหากันความสัมพันธ์คุณก็ จะยังคงเดิมนะคะเพียงแต่เข้าใจกันเท่านั้นเอง ขอไพ่แนะนำค่ะขอไพ่แนะนำ อัศวินเหรียญ6เหรียญ ราชินีถ้วย สามไม้เท้า ราชินีดาบนะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังสานต่อไปได้นะคะมีไพ่อัศวินเหรียญด้วยนะคะ6ถ้วยต่างคนต่างยังคิดถึงกันต่างคนต่างมีภาระหน้าที่อีกคนหนึ่งถือถ้วยอีกคนหนึ่งอาจจะสามไม้เท้ากำลังรอเวลานะกำลังรอหรือว่าการสื่อสารของเรา ความรักในบางท่านนะคะที่อยู่ห่างไกลก็กำลังรอการสื่อสารซึ่งกันและกัน6ถ้วยคือการเข้าใจซึ่งกันและกันเห็นอกเห็นใจนะว่าต่างฝ่ายอาจจะอยู่ไกลกันนะคะในบางท่านชาวเมษบางท่านอยู่ไกล นะคะแล้วก็สามไม้เท้าเนาะกำลังอยู่ในช่วงที่ กำลังคิดนะราชินีดาบขึ้นมานะคะ ราชินีดาบขึ้นมา เราอาจจะ ในความรู้สึกของชาวเมษบางทีคุณอาจจะใจร้อนนะคะอาจจะไม่เข้าใจเนาะอาจจะคิดว่าเขา ห่างไปหรือว่า นะคะห่างไปหรือว่าเขาอาจจะ ไม่สนใจเราเนาะทำให้ เราอาจจะคิดเยอะนะคะ ความสัมพันธ์นี้เนาะมีราชินีถ้วยแล้วก็ราชินีดาบ6ถ้วย6เหรียญนะคะ6เหรียญก็คือการเปิดใจ ซึ่งกันและกัน มันก็ อันนี้อีกเคสนะคะที่กำลังเหมือนกับว่าต่างคนต่างต้องการเวลา แต่สำหรับเรื่องของรักสามเศร้าด้วยนะคะรักสามเศร้าหรือว่ามีคน ในบางคนนะชาวราศีเมษยังต้องกำลังพิจารณา นะคะกำลังพิจารณาบางครั้งอาจจะมีคนให้เลือก ช่วงนี้เมษค่อนข้างมีเสน่ห์จริงๆนะคะในบางท่านอาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนและคุณอยู่ในช่วงของการตัดสินใจเลือก คุณยังต้องใช้เวลานี้ไปก่อนอันนี้สำหรับ คู่ที่ มีให้ตัดสินใจนะคะแม่หมอขอเพิ่มไพ่นิดนึงนะคะสำหรับคู่ที่รักสามเศร้าหรือว่า กำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจสำหรับเคสนี้ด้วยนะคะสำหรับ ไพ่ชุดนี้ด้วยขอถามไพ่ค่ะแล้วตัดสินใจ6เหรียญ อัศวินเหรียญนะคะแล้วก็ราชินีถ้วยราชินีดาบแล้วก็สามไม้เท้าเนี่ยถ้าชาวราศีเมษนะเรื่องราวอาจจะสลับกันก็ได้นะคะ ชาวราศีเมษกำลังอยู่ในช่วงที่เจอรักแทรกรักซ้อนหรือว่า ตัดสินใจไม่ได้ต้องทำอย่างไรนะคะขอไพ่เพิ่มนะคะ Empress Empress แล้วก็ Strength 2เหรียญนะคะ ไพ่เดทขอ1ใบค่ะ ชาวเมษนะคะที่มีเรื่องความรักที่กำลังตัดสินใจยากนะตอนนี้เนาะ ในการสื่อสารต่างฝ่ายต่างจริงใจหรือคนที่คุณกำลังคบอยู่นั้นนะคะต่างฝ่ายต่าง เรากำลังพิจารณา อยู่นะยังไม่สามารถจะเลือกใครได้ ในช่วงเวลานี้เนาะสำหรับชาวเมษนะคะขอไพ่อีก3ใบค่ะ1 2จริงๆนะคะยังต้องดูไปก่อน นะคะยังต้องดูไปก่อนสำหรับคนเมษนะที่กำลัง ดูสถานการณ์ช่วงนี้นะคะมีคนเข้ามามากกว่า1คนนะคะก็ยังไม่สามารถที่จะเลือกใครได้ ต่างฝ่ายอาจจะ มีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้อง คับขันเนาะยังต้องแบบเขาว่าคับขันคือกดดันนิดนึงนะคะมีเรื่องกดดันนิดนึงอาจจะต่างคนต่างมีความจริงใจให้กันดังนั้นเนี่ยชาวเมษต้องใจเย็นแล้วก็เลือกสรรให้ดีไพ่บอกว่าช่วงเดือนกุมภานี้นะคะคุณยังไม่ตัดสินใจเลือกใครนะคุณกำลังดูไปก่อนมากกว่า มันไม่ได้หมายความว่าเป็นรักที่แบบว่า บุคคลที่3เท่าไหร่แต่มันเหมือนกับว่า ชาวราศีเมษอาจจะมีเสน่ห์มากในช่วงเวลานี้จนมีคนเข้ามาคุยนู่นนี่นั่นแต่คุณก็ไม่ได้เลือกใครเท่าไหร่เพราะมีไพ่9ถ้วยนะคะแล้วก็ไพ่10ถ้วยเรื่องของ ครอบครัวความรักการคัดเลือกการคัดสรรช่วงนี้ยังต้องคุยกันไปก่อนนะคะจนกว่าแต่ชาวราศีเมษ จะเลือกได้ละกันเนาะจากคนที่ใช่จริงๆแล้วกันนะคะแม่หมอขออยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ <laughs> เอาละค่ะแล้วก็อันนี้คือชุดใจเขาใจเรา อันนี้สำหรับเคสที่มีคนเข้ามาแล้วเลือกไม่ได้นะคะยังช่วงนี้ยังต้อง ดูกันไปก่อนส่วนสำหรับความรักที่อยู่ห่างกันนะคะก็มีเกณฑ์ว่าต้องเปิดใจซึ่งกันและกันเนาะต่างฝ่ายต่างยังห่วงใยและรักกันอยู่เพียงแต่เวลาเนาะแล้วก็สถานการณ์ในช่วงเวลานี้มันอาจจะคับขันหลายเรื่องเรื่องงานเรื่องเงินเข้ามาประเดประดังดังนั้นความเข้าใจการเปิดใจเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะของความรักคุณก็จะสามารถที่จะสานต่อไปได้ ตามหน้าไพ่นี้เนาะ ต่อไปเราไปดูต่อนะคะ เราไปดูต่อสำหรับคนโสด ทำไมแม่หมอมาเน้นจังคนโสดนะคะ ปิดท้ายด้วยคนโสดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงนี้เมษเนี่ย สำหรับแค่คนคุยหรือว่า ก็ค่อนข้างเนื้อหอมอยู่แล้วอะเนาะแล้วเรามาดูคนโสดกันว่า ช่วงนี้ความรักของคนโสดชาวราศีเมษเป็นอย่างไรเดือนกุมภาค่ะ ไพ่นี้ Judgment เข้ามา4ไม้เท้าว่าแล้ว6ไม้เท้าเห็นไหมไพ่คนโสดค่อนข้างที่จะ ดีเลยทีเดียวนะคะมีคนแอบชอบแน่เลย Judgment เนาะมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเนี่ยเป็นการคัดเลือกคัดสรรนะคะ7ไม้เท้าปัญหาอุปสรรคเรื่องงานนะก็จะผ่านไปด้วยดีนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะสว่างในหน้าที่การงานความสำเร็จนะกับปัญหาอุปสรรคที่เหนื่อยหนักมานานคุณพยายามนะคะที่จะ ทำให้ดีที่สุดและด้วยความจริงใจมุ่งมานะกับปัญหาอุปสรรคนะความขัดแย้งมากมายเนาะจนทำให้คุณเหนื่อยล้าแต่คุณก็ยังพยายามที่จะต่อสู้ช่วงนี้คนโสดเรื่องของงานค่อนข้างโดดเด่นนะคะเกิดจากผลที่คุณอดทนที่คุณพยายามจะแก้ปัญหาและให้กำลังใจตัวเองนะคะให้พ้นผ่านไปได้ทำให้ไพ่เดอะซันนะคะแล้วก็เจ็ดไม้เท้าคือแก้ปัญหาคุณให้คำตอบกับตัวเอง ได้แล้วนะแล้วก็ที่สำคัญคือคุณทำมันได้ดีด้วยเรื่องของงานเรื่องของ ความสำเร็จในไม่ว่าจะเป็น รอบตัวนะคะและไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานด้วยนะคะเพราะคุณมีไพ่ สองถ้วยคือความจริงจังและก็เดอะสตาร์แรงบันดาลใจถึงงานจะเหนื่อยจะหนักแค่ไหนนะคะความวุ่นวายมากมายคุณก็พยายามที่จะแก้ และคุณก็ทำได้สำเร็จดังนั้นคนโสดของชาวเมษนะคะช่วงนี้ คนโสดชาวเมษเรื่องของความรักยังไม่โดดเด่นเช่นเดิมแต่ว่า ยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่แต่มันเป็นการโดดเด่นของเรื่องงานมากกว่านะคะหรือว่า มันเหมือนกับคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะแล้วก็ คนโสดนะคะเดี๋ยวขอไพ่อีก3ใบ ไพ่ไม้ค่อนข้างขึ้นมาเยอะความโดดเด่นเรื่องงานที่คุณมุ่งมานะจะสำเร็จนะคะขอ3ใบสำหรับความรักค่ะ เด็กถือไม้เท้า อัศวินเหรียญและก็หกดาบเนี่ยคุณมองไปเรื่องของงานมากกว่าเงินมากงานและเงินมากกว่านะคะหกดาบปัญหามากมายถ้าปัญหาคนในครอบครัวคุณก็มีเกณฑ์ที่จะประนีประนอมและทุกอย่างจะเข้าใจกันดีมากขึ้น สำหรับความรักที่คาราคาซังนะคะคนโสดที่เลิกรากันก่อนหน้านี้ก็มีเกณฑ์ว่านะจะมีการเริ่มต้นใหม่ ความรักครั้งเก่ามีเกณฑ์เริ่มต้นใหม่หรือว่าเลิกรากันไปหรือเรารอคอยใครสักคนหนึ่งนะคะความรักที่เดินจากเราไป นะคะในบางท่านอาจจะเป็นครอบครัวเนาะก็มีเกณฑ์ที่จะมีสารต่อหรือได้ข่าวของคนเก่ากลับมาครอบครัวเก่านะคะที่เรายังรอคอยเขาอยู่ นะสำหรับคนโสดชาวเมษนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะไพ่พระขึ้นแล้วในช่วงปีใหม่นี้แล้วเนาะ ปี65นี้แล้วเนาะก็ชาวเมษน่าจะได้รับข่าวดีแล้วก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะแล้วก็เรื่องความรักที่รอคอยเขาคนนั้นอาจจะเป็นครอบครัวเก่าหรือ ครอบครัวที่ เรายังอยากให้หวนกลับมาอยู่ก็มีเกณฑ์ว่าจะกลับมาได้เช่นเดียวกันนะคะแม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวเมษเนาะโอเคนะคะก็ประมาณนี้สำหรับความรักนะคะโดยรวมๆของชาวเมษในเดือนกุมภาพันธ์แม่หมอขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจนะคะให้กับแม่หมอต้องขอขอบคุณจริงๆค่ะโอกาสหน้าเราพบกันใหม่นะวันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะ